ผมก็ถามว่าเฮ้ยพี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่พี่เขาบอกพี่เขาบอกว่า เอาราคาที่น้องคังไปต่อได้และยุติธรรมนะครับน่าจะน่ารัก
องค์แรกคือปู่ศรีนะครับ นี่สภาพผ่านการข้อสุดเนื้อปากกา นี่ครับบล็อก A ตุ๊กตาใหญ่ หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ แล้วก็มีนี่เลยเสมาแปดรอบหลวงพิมพ์โคตรนักนะครับเสมาปูพิมพ์
ห้าตัว สิบสาม
แสนสาม หย่อนแสนไม่ได้เลย
สามตัว ไม่ได้เลยสวยไม่ต้องกลัว
แล้วตุ๊กตาใหญ่เท่าไหร่องค์นี้เขาสองหมื่นหรือไง
สองห้า
สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมชื่อเข็มคำน้ำนะครับกับรายการตะลุยเช่าพระนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่บนรถกำลังมุ่งหน้าไปเช่าพระที่มีนบุรีใช่ไหมจ๊ะมีนบุรีนะครับตอนนี้เวลาแปดโมงกว่านะพี่เขาตอนเก้าโมงเช้านะครับกะว่าจะดูเสร็จแล้วก็เข้าร้านต่อเลยนะครับที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามนั่นเองนะครับน่าจะมีนัดที่ร้านด้วยนะวันนี้นะครับแล้วก็มีสี่โมงด้วยนะสี่โมงด้วยที่เมืองทองนะครับก็ตะลุยเช่าพระกันไปวันนี้นะครับพี่ท่านนี้เนี่ยก็คือส่งรูปมาทางไลน์นี่แหละตามปกติเนี่ยแหละครับแล้วก็ส่งรูปพระผมดูแล้วมีโอกาสแท้ค่อนข้างสูงนะครับก็เลยมีการนัดหมายพี่เขาผมก็โทรคุยนะครับพี่เขาบอกว่า เออพี่เขาอยู่แถวมีนบุรีนี่แหละนะครับแล้วก็ให้มาดูหน่อยนะครับแล้วก็ผมก็ถามว่าเฮ้ยพี่ครับเปิดราคาเท่าไหร่พี่เขาบอกพี่เขาบอกว่า เอาราคาที่น้องคังไปต่อได้และยุติธรรมนะครับน่าจะน่ารักนะครับเราก็พยายามเต็มที่นะครับถ้าพี่เขาแบบว่าตั้งใจปล่อยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเต็มที่สมมุติว่าพระขายได้ร้อยหนึ่งเราอาจจะเช่าพี่เขาสักเก้าสิบ หรือเก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมากำไรสักสิบบาทหรือห้าบาทในเกณฑ์เกณฑ์อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเขาไว้วางใจเราแล้วเราก็พยายามเต็มที่ ให้กับเขาด้วยนะครับไปเราไปตะลุยเช่าพระที่มีนบุรีกันตอนนี้ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูกันนะครับนี่เลย
ก็ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่ท่านนี้ที่นัดกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็มีการได้ดูพระของพี่เขาคร่าวๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ องค์แรกก็คือปู่ศรีนะครับ นี่สภาพผ่านการใช้งานมานิดหน่อยอะไรเงี้ยต่อพี่เขาไปเจ็ดพันพี่กำลังจะต่อรองนะครับข้อสุดเนื้อปากกา นี่ครับบล็อก A นะครับ แล้วก็มี ตุ๊กตาใหญ่ หลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ แล้วก็มีนี่เลยองค์นี้สวย อันนี้ ได้ที่เคยไปออกบัตรมาด้วยไหมครับ ใช่ไหมออกบัตรสภาพเออออกบัตรอะไรการันตีพระนะครับ ออกมาเป็นสภาพสวยแล้วก็สภาพสวยก็ต้องบอกสวยนะครับ นี่เลยเสมาแปดรอบหลวงทิมโคตรนักนะครับ
ห้าขยับ
ห้าขยักด้วยนะครับ พี่ก็เป็นเซียนแน่นอนนะ <laughs> ศึกษามามากี่ปีแล้วพี่ต้องเป็นสิบได้ไหม
อ่ะ
ต้องมีสิบกว่าปีเนาะล่าสุดนี่ มันได้ประมาณเท่าไหร่สักห้าหมื่นได้ไหม
เจ็ด
เจ็ดหมื่น และอย่างอย่างเสมาปุทิม
สิบสาม
แสนสาม หย่อนแสนไม่ได้เลย
ขายตัว ไม่ได้เลย
เดี๋ยวไล่ดูหน่อยนะครับตรงนี้สวย เสมาปุทิมนี่สัก
สิบสาม
หนึ่งแสนบาทด้วยกัน ได้ไหม
สิบสามไม่ยืนเลย
เผื่อผมไปช่องนิดนึงมันมันมันน่าจะไม่มันแพงตึงตึงไปใช่ครับ
เอาสิบสองเอาที่เต็มที่แล้วสิบสอง
สิบสองยังตึงไปหน่อยเผื่อไปช่องกำไรนิดนึงอันนี้ต้องบอกตรงอย่างที่ผมบอกไปนะครับที่เขาบอกว่ามาดูพระแล้วก็
สิบสองได้ครับ
ให้ราคาที่ยุติธรรมแล้วเผื่อไปช่องกำไรนิดนึง
มีรางวัลด้วย
อืม
พระมีเรียบร้อยทุกอย่างครบ
ด้านหลังมัน drop หน่อยถ้าด้านหลังผิวไฟแป๊ดๆสิบสองก็ได้
การันตี
สัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเลยนะพี่คนละครึ่งทางจริงๆอันนี้อันนี้ตึง
เอา เอาเอาสิบเอ็ดห้าเอาเพิ่มอีกห้า
ๆนะให้ผมเถอะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเพราะว่าอันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่ามันมันสวยแต่ว่าเรทราคาตึงหน่อย
อ่ะ เออเออ ไม่ได้ หนึ่งหมื่นห้าเอาเราได้เต็มที่อันนี้ลดให้ห้าพัน อืม เราได้แน่นอน
อ่ะจัดไป
นะ
ได้ครับแต่ก็พระสวยก็ต้องแพงใช่ไหม
เราแน่นอน
พระสวยนี่ต้องแพงใช่ไหมพี่
เราถึงเราจะไม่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 แบ่งปันนะตอนนี้ยังไงเราก็มีเราได้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม ครับเต็มที่ไม่ต้องกลัว
เราได้แน่นอนสวยไม่ต้องกลัว
แล้วตุ๊กตาใหญ่เท่าไหร่องค์นี้สักสองหมื่นด้วยกัน
สองห้าจบ
สองหมื่นจริงๆ
สองห้าจบ
อันอันนี้อันนี้อันนี้ขายได้เลยเพราะว่ากระท้อขายยากหน่อย
เข้าใจแต่ว่ามัน
มันมันมันนิดนึงครับพี่จริงๆเพราะว่า
สองห้าสองห้าเรามีได้อยู่แล้วเชื่อพี่เชื่อพี่
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตต่อพี่เพราะว่าอุโทเวลากระท้อมันมันขายยากนิดนึงครับพี่
เอาสองสามอ่ะ
มันมันราคาขายครับพี่อันนี้อันนี้
อืม เอานะเชื่อพี่เชื่อพี่ได้อยู่แล้ว
เต็มเต็มเลย ไม่ถึงจริงครับพี่ เนาะ
สองสามเอาสอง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 จบเลย
สองเถอะ จัดไปครับ
โอเคเออ
สองหมื่นสองพันบาท ตุ๊กตาใหญ่เออแพ้ทางพี่เขาอีกแล้ว
เออได้อยู่แล้ว
พระสุด <laughs> เจ็ดหมื่นไม่ไหวอะพี่ แต่ว่ามันช้ำๆหน่อยด้านหน้าห้าสิบห้าอย่างเงี้ย
อืม
ห้าสิบห้ามันแบบ
เอางี้ดีกว่านะคนเดียวนะ หกเอาไปเลย
หกไหวป่ะป๊า
เอาไปเลย เอาไปเลยหก
โอ้โหมันตึงเลยห้าสิบห้าเลยพี่อันนี้สภาพช้ำสวยผมแพงให้สภาพช้ำหย่อนให้ห้าสิบห้า
เออ โอเคเอาให้เรา
จัดไปงั้นเอาสี่องค์ก่อนแล้วกันเนาะพี่เนาะอันนี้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 ยังไม่เอาเดี๋ยวทวนใหม่นะครับเผื่อใครตามไม่ทันนะครับจบ
ได้
เขาเรียกว่าพักลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทั้งหมดสี่องค์นะครับองค์แรกปูสีนะครับสภาพช้ำๆหน่อยสวยๆหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้เช่าพี่เอามาเจ็ดพัน
โอเค
นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้ เสมา แปดรอบหลวงปู่ทิมองค์นี้สวยสวยบอกสวยแพงขึ้นนะครับ อันนี้จบมาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ แล้วก็มีตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีมีกระเท้าตรงนี้หน่อยนะครับสองหมื่นสองพันนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นพ่อสุดนะครับบล็อก A นะครับ เนื้อปากก้าห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับสวยๆเป็นแสนนะนะครับเรทราคาใกล้เคียงกับเสมาหลวงปู่ทิมเลยนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสี่องค์พอแล้วยังพี่มีอีกไหม
พอมีไอ้ซื้อขายครั้งแรกผ่านไปก่อน
อ๋อเขาเรียกว่าลองรู้จักกันก่อน
เปิด
เป็นเป็นแบบเปิดหัว
เดี๋ยวจะพาไปเจอรังใหญ่
ได้ครับพี่ยินดีมากๆเลย เอาเงินเอาโอนเนาะ
ได้สะดวก
ขออนุญาตโอนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับสี่องค์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับสี่องค์
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เออเก้าหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ผมมึนแล้ว
หมื่นหมื่น
นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท พี่ลองเช็คสลิปหน่อย
เดี๋ยว
ได้ครับ เรียบร้อยนะพี่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท โอเค ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ยินดี
วันนี้เป็นไงครับ รู้สึก
ก็ประทับใจประทับใจ
ราคาเรื่องราคาเป็นยังไงบ้าง
อืมก็ตัดสินใจถูกที่เลือกเราเลือกน้องทำก็ก็เป็นคนที่เจรจาจริงจังจริงใจดีนะอายึดอายึดอย่างนี้ไว้นะครับเราจะอยู่ได้นานในวงการ
โอ้ขอบคุณมากครับ ได้ครับ เรา อืม
นะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ ก็วันนี้ผมคำน้ำขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมกันนะครับ ถ้าถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปรายการตะลุยเช่าพระก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับ พระบูชาอะไรต่างๆของเก่าอย่างเงี้ยก็ส่งรูปมาทาง Line ไอ ดี Line แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมคำน้ำขอลาทุกท่านไปก่อนนี้ครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแล้วก็กด subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคังปากน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชา แบบของเก่า พวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทอง ชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับ ยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ ก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง Line ไอ ดี Line แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ย เข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคังปากน้ำก็ได้นะครับ มีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา สองทุ่มตรงนะครับ แล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ อาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมคังปากน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับ และเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ